ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my god วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Identity V นะ วันนี้เราจะมาอะไรเอ่ย รีวิว skin ปะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ วันนี้จะมารีวิวประดับ rank ซีซั่นที่แล้ว <laughs> รีวิวซีซั่นที่แล้วของของซีซั่นนี้นะจ๊ะเออรีวิวย้อนหลังเวอร์ย้อนเป็นซีซั่นเลยเอองง งงงงงงค่ะ งงเหมือนกัน วันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะถือว่าเป็นการรีวิว skin นี้ไปด้วยเลยละกันเห็นว่าเอฟเฟกต์กับชุดมันใส่แล้วเข้ากันดีก็เออเอามาใส่รีวิวด้วยแล้วกัน เออ ก็ถ้าเรารีวิวย้อนหลังแล้วจะมีคนดูไหมเนี่ย ขอให้มีเถอะได้โปรด <laughs> เราไปดู gameplay กันดีกว่า อุ๊ยก่อนจะไปดู gameplay เดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมดีกว่า ร้านพ่อมด Clever Pay oh my god ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame dot com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งแสนไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่า หนึ่งแสน บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my god Oh my god เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็แบบสุดสนุกแสงจัน วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวชายแท้บุรุษชายแท้เวอร์พอหนุ่มกล้ามโตพอหนุ่มวิ่งเร็ว oh my god ก็คือแบบ <gasps> อ่า ไม่ได้เล่นนานเลยอีตัวเนี้ยก็คือแบบ จริงๆก็จะรีวิวประดับนี้นานแล้วแหละ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเออ ส่วนผ่านมาซีซั่นนี้ก็เพิ่งได้มารีวิวว้ายเจอเกอิชา เดี๋ยวเราขอปั่นอันนี้เสร็จก่อนได้ไหมเพื่อนอย่าเพิ่งตรุยเย่ปตระเบไอโกกันนะจ๊ะ ขอปั่นก่อนได้ไหม เออ เราจะได้ไปสับแบบเต็มที่นะคะ ยังหายใจไม่หมดก็นั่งเก้าอี้ไปแล้วค่ะหนึ่งคน oh my god เขาเขาไปชูดกันซีรีเดอร์เดินตบค่ะจังหวะนี้ ช่วยผู้ป่วยไปแล้วค่ะทุกคน oh my god เชียร์ต่ออย่างต่อเนื่องสีอะไรอีสีก็บินตามตบซีรีเดอร์ตายโหงค่ะ <laughs> อย่าปั่นจะไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> ตัวปั่นเร็วมากค่ะ อย่าเพิ่งตายกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วย oh my god รีบเสร็จสีเครื่องนี้ก็จะปั่นปั่นนานควร oh my god สลบสองค่ะ แต่จังหวะนี้มีคนสลบไปแล้วสองคน ตายห่ากันหมดเลย โอ้ยควรปรับให้ forward ปั่นเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อจะได้วิ่งไปชนให้เพื่อนได้เร็วขึ้นเนาะโอ้ มันถึงจะเลิศว้ายเชียร์ลีดเดอร์ลุกไปแล้วเองแล้ว อีสี่ก็บินขึ้นสู่ม่านฟ้าเดี๋ยวเราแอบก่อนนะทุกคน เดี๋ยวอีสี่มันรู้นะจ๊ะอีนี่ว้ายมันมาแล้วเราเราไปจังหวะนี้แล้วค่ะว้ายอีสี่ตาบอดไปฟังไหมว้ายมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว อุ้ยมันฟาดเลยมันฟาดเลยว้ายหนีไปค่ะหนีไปค่ะ หนีไปค่ะหนีไปค่ะว้ายอีสี่มันบินตามว้ายกลัวเพื่อนไม่รอดเออตายโหงค่ะตายทั้งเป็นค่ะ อ้ายมันตายหาว้ายมันมาไล่เราต่อทุกคนแงน แงนอุ้ยอุ้ยมันข้ามหน้าต่างอีสี่มันอีสี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะอุ้มเอ๊ะจังหวะนี้ เข้าไปค่ะสุดสวยเลิศๆบอกแล้วชายแท้เล่น เพื่อนตายห่วงมัน stun นะอ๋อมัน stun นิดเดียวเองเราจ่ายออกไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ว้ายอีสี่อีผีปอบอีผีปอบโอ้ยจ่ายลักบี้ก่อนนะจ๊ะขอร้องแหละอุ้ย มันบินไปแล้วอ่ะเราว่าเราต้องรีบจ่ายลักบี้ไปชนแล้วว้ายตรงนี้มันโล่งมากว้ายอย่าตีฉันนะอย่าตีโอ้ my god ถ้าพี่ถ้าอีสี่มาตีฉันเมื่อกี้คือสลบค่ะว้ายเมื่อกี้มันโล่งไปอะเพื่อนเพื่อนทำไมไม่หาที่ล้มแบบที่ล้มแบบชิดกำแพงเออจะได้ชนแบบง่ายๆส่วนแบบนั้นมันชนไม่ได้ว้ายอีสี่ teleport ใส่เชียร์ลีดเดอร์โอ้ my god จังหวะนี้เราเหลือหนึ่งเครื่องนะคะกับลักบี้อีกแค่ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ไหมสามเปอร์เซ็นต์โอ้ยยังไงดีคะปั่นดีไหมปั่นก็ปั่นช้าจะปั่นดีไหมเนี่ย ว้ายเชียร์ลีดเดอร์คิดแล้วปั่นก็ปั่นช้าเราใช้ลักบี้ไปก่อนเราไปหาตังค์เออไม่ใช่หาตังค์สิหาของเออว้ายเชียร์ลีดเดอร์ตุบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราหาของก่อน เดี๋ยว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 แล้วก็ให้นักจิตวิทยาตั้งใจถอดรหัสเดี๋ยวฉันเข้าเองทางลับอยู่ตรงนี้ทุกคน ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉันโอ้ my god ยังไงคะเกอิชาหนูจะทำยังไงคะว้ายหัวใจเต้นมันกลับมา มันระแวงหอยเน่าอุ๊ยอุ๊ย ขออนุญาตนะคะขออนุญาตรับจิตรับใจเชื่อมจิตกับเพื่อนก่อนเพื่อเอาเลือดมาช่วยว้ายอีสี่มันจะไปโซนเครื่องปะนะกันว่าสี่มันจะทำอะไรเอ่ยอุ้ยมันไปแล้วอะเราต้องเข้าแล้วปะอุ้ยมันไปตีเพื่อนโอ้ my god นางเชียร์ลีดเดอร์ฉันมาแล้วโอ้ my god หิวเลยหิวเลยอีสี่มันไปตบเพื่อนนะเพื่อนตายโหงค่ะไม่รอดค่ะไปกันไม่รอดแล้วหนึ่งเครื่องกับสามคนโอ้ my god กับสถานการณ์แบบนี้ยังไงเอ่ยจะรอดกันไหมแม่ไปช่วยแอบไปช่วยค่ะแอบไปช่วยเราต้องแอบแบบเนียนๆนะคะ ตลกอ่ะอีดอกชนก็ชนได้เพื่อนก็ตายโหง อีดอก ลักบี้เอฟเฟกได้ดูแค่สองรอบสามรอบ <laughs> ตลกอ่ะ ก็ถือว่ารีวิวแล้วนะคะมันไม่มีอะไรจริงๆว้าย ยังไงคะยังไงคะอีสี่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 อุ้ยอุ้ยอีสี่มาไล่เราอะมาเลยค่ะ come on come on มาเลยค่ะมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงทำอะไรเพื่อนกูวะอ้ายมึงจะคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอจ้องหน้าจ้องตาค่ะจ้องหน้าจ้องตาจังหวะนี้แดดหลบแบบหัวเกือบโดน ว้ายอีสี่อีสี่อีสี่ยังไงคะยังไงคะน้องสี่น้องสี่น้องสี่พับไปก่อนวายตีไม่ทันแล้วค่ะว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยวายวายวายจะบิงเหรออุ้ยมันมองเครื่องเพื่อนระวังว้ายมัน teleport ไปแล้วใครจะตายโหงนะมาดูกัน <laughs> เชียร์ลีดเดอร์แน่เลยอ่ะทุกคน ว้าย หาของค่ะหาของเชียร์ลีดเดอร์จ๋าอุ้ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เครื่องจิตวิทยาเราต้องไปซับเพื่อนเราต้องไปบล็อกเพื่อน ฉันคิดว่าเครื่องน่าจะทันนะถ้าฉันบล็อกได้ เชียร์ลีดเดอร์สู้ๆอ้ายสู้ๆ สู้ๆค่ะว้ายจังหวะนี้ เปิดปอกแขนแดดไปบล็อกแดดไปบล็อกโอ้ยช่ำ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 เครื่องเก้าสิบสี่น่าจะเตรียมแล้วเดี๋ยวไปเตรียมประตูก่อนว้ายยังไงสีผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายจุดจุด ว้ายซ้ำซ้ำซ้ำอ้าวเชียร์ลีดเดอร์นางไม่มีลูกเอง ว้ายว้ายว้ายแต่เงาเงาอีสี่มันเดินกลับมาทุกคน ว้ายอีสี่ผีเป็ดกูไม่มีของแล้วนะเนี่ย ว้ายยังไงคะมันเห็นมันเห็นมันเห็นฉันมันเห็นฉันตรงนี้โล่งมากตายแน่แน่ตายแล้วบรอดแล้วบรอดแล้วไปบรอดแล้ว ว้าย อุ้ยนางตีดักไม้ว้ายว้ายว้ายผับไม้ไปก่อนว้ายตายห่าแล้วค่ะไม่รอดค่ะอีนี่มันบินทะลุไม้ ว้ายทำไมต้องเป็นฉันเนี่ยว้ายแล้วเขาไปฝั่งนู้นกันหมดแล้ว ระวังนะเซียริโด มาช่วยฉันหน่อย ระวังมัน tele ใส่นะจ๊ะมันเพิ่งมัน tele ไปนานแล้วเนาะเออตั้งแต่ไล่เรานุ่น ว้ายนะคะว้าย tele จริงมาช่วยฉันมาช่วยฉันเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วค่ะ oh my god ว้าวแม่นางเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วโอ้ยบุญคุณฉันจะไม่ลืม oh my god เชียร์ลีดเดอร์ฉันขอ bye กันนะบ๊ายบาย ว้ายเชียร์ลีดเดอร์รอดได้ไงนะอุ้ยฟาดผู้ล่าด้วยแผงไม้ oh my god ไปเร็วทางลับอยู่ตรงนั้นฉันจำได้ว่าทางลับอยู่ตรงนั้นหวังว่าเชียร์ลีดเดอร์จะออกได้นะคะทุกคน oh my god oh my god จังหวะนี้ค่ะต้องวิ่งแล้วค่ะยื้ออีกนิดนึงค่ะอย่าเพิ่งสลบนะคะเราต้องชนะเราต้องชนะออก เฮ้ยขอให้รอดอุ้ยตายโหง <laughs> ขอให้รอด
ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ my god ทุกคนคือแบบอุ้ยนึกว่าจะตายห่าแล้วก็คืออีเกะอีชามาไล่ตบฉันท้ายเกมก็คือจะบ้าตายจะบ้าจะบ้าเออก็คือแบบอุ้ยแล้วแบบคือแบบจับโดนจับนั่งใช่ปะแล้วผีกระเทยเลยไปฝั่งนู้นแล้วน้องเชลีด้วยก็วิ่งกลับมาแล้วอีเกชามาอะไรผีพุ่งใต้มาค่ะเออตบน้องเซียรีเดอร์ตายโหงอุ้ยถ้ายื้อได้อีกนิดหนึ่งน่าจะออกหลุมรอดสามได้สงสารเชียร์ลีเดอร์หนอ ฉันจะบอกเลยว่าบุญคุณนี้ฉันจะจดจำไว้เผื่อเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งน้องเชียร์ลีเดอร์ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย